โยโลกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมนะครับ ซี โฟร์ นะครับกับเกม Line Rangers นะครับ ก็อยู่กับกากไปเทพ อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับ ก็เกือบลืมนะครับ ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่หายไปนานมากๆนะครับแบบหายไปนานจริงๆนะไม่ได้ลงคลิปตั้ง สาม สัปดาห์เลยนะครับว่าไปดูมานะครับไม่ได้ลงคลิปตั้งสามสัปดาห์เลยเพราะว่าหนึ่งเลยครับมันไม่มีคอนเทนต์ให้ผมลงแล้วก็อ่าผมแบบแบบเกลือเกลือชิบหายเลยนะครับคือตู้บาวช้างไอแสงไอตู้แสงสมกับบาวช้างอ่ะแม่งทำผมแสบมากนะทุกคนสองร้อยตัวคือไม่ได้อะไรเลยกลับมาไม่ได้แบบไม่ไม่ได้จริงๆอ่ะครับคือแบบถ้าได้แบบพวกตัวที่มันพอเล่นได้แบบพวกโคนนี่คุณหนูอะไรเงี้ยผมก็จะไม่ว่าอะไรเลยคือแบบมันไม่ได้จริงๆอ่ะทุกคนแบบโคตรเกลือนะครับก็มีตู้โคตรแสงมานะก็วันนี้นะครับผมจะมาปั้นเรนเจอร์ตัวหนึ่งนะครับที่ผมเพิ่งสุ่มได้มาหนังหลังไมค์นะครับเมื่อกี้นี้เลยนะครับก็คืออ่าเซลลี่ไอดอลนั่นเองนะครับบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเหมือนจะเก่งมากๆนะสำหรับผมนะผมไปดูรีวิวมาคือเก่งสุดๆเลยนะครับก็ปลดล็อกพรสวรรค์ได้นะครับแล้วก็จะคือผมได้ไปฟาร์มของเอาไว้ อีโวน้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ก่อนจะไป อีโวนะก็มาดูความสามารถของน้องก่อนเลยละกันนะครับก็ความสามารถของน้องนะครับยกเลิกทักษะอมตะของศัตรู สี่จุดห้า วินาที แล้วก็ตัดเลือดนะครับ สี่จุดห้า วินาที สร้างความเสียหาย สามพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ครับต่อไปเป็นอ่า skill ที่ปลดล็อก hyper นะครับสร้าง barrier ในพื้นที่ สี่ วินาที เพิ่มอัตราหลบทักษะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เจ็ด วินาทีครับแล้วก็ฟื้นฟูเลือดนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิต อ่าลงในพื้นที่นะครับเป็นเวลา เจ็ด วินาทีนะครับประมาณนี้ ก็ต่อไปครับเป็นเป็น passive นะขัดขวางการได้รับแร่ธาตุนะครับ ก็คือจะเวลาตายเนี่ยฝั่งตรงข้ามจะไม่ได้แร่ธาตุเวลาสังหารเรานั่นเองนะครับก็เป็นความสามารถที่โอเคอยู่นะครับสำหรับผมนะต่อไปครับเป็นความสามารถร่าง hyper นะที่เวลาอัปเกรด hyper ก็จะได้มานะครับก็คืออ่าขัดขวางการผลิตแร่ธาตุนะครับ ก็คือจะทำให้ศัตรูเนี่ยได้ผลิตแร่ธาตุได้ช้าลงนั่นเองนะครับก็เป็นการชะลอนั่นเองนะครับทำให้แบบว่ายิ่งปล่อยเยอะก็ยิ่งชะลอเยอะนะครับบอกเลยว่าอันนี้ตัวดีของดีมากนะครับสำหรับผมนะในตอนนี้ โอเคนะครับก็ไม่ไม่พูดเยอะนะครับเราก็จะไป อี โว ให้น้องเป็นข้างเป็นร่าง hyper เลยกันใช้เงินสี่ล้านห้านะครับแล้วก็ตัวประมาณนี้ ไปเลยครับ let's go ปึ้งเรียบร้อยครับก็ตัวนี้ผมจะทำเป็น hyper max นะฮะก็เกียร์ที่ผมใส่ให้น้องก็จะเป็นอ่าคาถาคริสต์มาสนะครับเป็นอันนี้คาถาคริสต์มาสแล้วก็ลงเท้ารถแร่นะครับกับกระดิ่งคริสต์มาสนะประมาณนี้เอาจริงๆเนี่ยผมรู้สึกผมสองแง่สองงามกับอ่ารองเท้ากับเสื้อเสื้อมากนะครับตอนนี้นะอ้อผมลืมให้ดูความสามารถร่างเก้าดาวเลยนะครับความสามารถร่างเก้าดาวก็มีประมาณนี้นะเอาจริงๆผมแนะนำนะครับคือน่าจะใช้แค่หยุดทักษะออกปฏิบัติการชั่วคราวนะผมน่าจะแนะนำจริงๆสำหรับผมนะโอเคนะครับก็จะไปเพิ่มเวลก่อนเลยนะครับก็ผมบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยน่าจะเอาตัวนี้ทำเป็น hyper max นะครับเพราะว่าสาเหตุที่ผมไม่เอาทำให้ไอภูเป็น hyper max เพราะว่า ผมต้องการให้ภาคพื้นของผมนะครับ มันแบบมันเก่งมากๆนะ ถ้าภาคพื้นมันยืนไม่ไหวเนี่ยตัวบินก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจะตีมันจะไม่มันจะตีบ้านฟรีไม่ได้นะครับ มันก็จะเป็นลำบากด้วยนะครับ ถ้าเราทำภาคพื้นแข็งแกร่งก็จะทำให้ตัวบินเนี่ยมันแบบตีบ้านสบายๆนะครับ ถ้าไม่มีตัวกันบินมาขวางมันนะเนาะประมาณนี้นะครับ โอเค มาดูกันว่าโอเคว่ากบม่วงผมมีแค่แปดตัวอาจจะต้องเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็ทำไปเลยนะครับ โอเค เวลร้อยแปดสิบห้าประมาณนี้ เย่ โอเค เรียบร้อยครับ stat ก็สองล้านเองเหรอ โอ้ ผมว่าผมน่าจะได้แล้วนะครับ คือแร่มันก็ใช้น้อยอยู่นะห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดเอง คือตอนเนี้ยแต่ผมว่าน่าจะได้เปลี่ยนเกียร์แล้วนะครับ แต่ก็ก่อนจะไปนะครับ ขอแป๊บนึง ขอเวลาแป๊บนึง ผมขอจัดทีมก่อนเลยนะครับ ไปทีมสองผมนะ ก็ผมจะเอามาแทนเจสสิก้านะครับ เพราะว่าสาเหตุที่ผมเอามาเจสสิก้ามา เพราะว่าผมจะเอามา buff อมตะเฉยๆนะ แล้วก็จะเอาเจสสิก้าเอาไว้ข้างหลังเลยนะครับ แทนยูริของผมนะ ประมาณนี้ โอเค นี่นะครับ ประมาณนี้ ก็เซตไว้เลยนะครับ รอแป๊บนึง ลืม เออว่ะเหี้ยผมลืมเลยแป๊บนึง ผมจะเปลี่ยนเกียร์มันอยู่นี่หว่านะครับ โอเค ไปเปลี่ยนเกียร์ก่อนเลย คือผมรู้สึกว่าเออมันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ ผมจะเน้น damage pure ๆให้มันไปเลย เป็นใส่เสื้อเสื้อซันต้านะครับสำหรับไอ้นี้นะ เพราะว่าตัวมันเนี่ยไม่ไม่ได้ใช้แร่อะไรเยอะเลยนะครับ ตอนนี้นะ แต่ถ้าเป็นเก้าดาวผมอาจจะต้องเปลี่ยนเกียร์อยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ใช้เสื้อซานต้าไปก่อนละกันนะครับอ่าเสื้อไหนวะ เอาอันนี้แล้วกันนะครับ damage ไปเลย โอเค damage ก็จะประมาณนี้ครับสามล้านแล้วก็เลือดประมาณสามสิบสามล้านนะครับ ประมาณนี้บอกเลยว่าทั้งแรงทั้งอึดแน่นอนครับ โอเค ไปกันต่อครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปลองของใน พี วี พี กันนะครับ เพราะว่าอ่า stage หลักผมเนี่ย โอ้โอ้ยผมลืมไต่ พี วี พี เลยนี่หว่าชิบหาย โอเคเข้าเรื่องก่อนก็คือที่ผมไม่ได้เอาไปลง stage หลักเพราะว่าด่านผมมันน้อยนะครับ คือเอาไปลงก็ไม่เห็นผลนะ คือมันง่ายอยู่แล้วด่านมันง่ายมากๆนะครับ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอหาคู่ที่ต่อสู้กันคู่ต่อสู้ อุ้ยลูเดียสป่ะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหเกียร์ติ่มได้ลูเดียสฟีก็โอ้โหฟิตเกียร์ติ่มก็ดีโอ้โห easy เลยดิ โอเคนะครับเกียร์ประมาณนี้ไหวไหวแน่นอนเชื่อผม ลีโอนาร์ดตัวบินเกียร์ไม่ใส่ด้วยไอแฝกก็เกียร์เอ๋ออีก น่าจะได้นะเอ้ยผมลืมดูหมากรุกเลยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงหมากรุกเกียร์อะไรวะ เอาเรียบร้อยเอาเรียบร้อยเกียร์ว่างโอเคตัวบินผมน่าจะไม่มีปัญหานะครับน่าจะสู้ได้สบายๆนะสำหรับอ่าคู่ต่อสู้คนนี้นะครับเวลอะไรวะแป๊บนึง <laughs> ก็เป็นเวลอันต้าสิบเก้านะครับคนนี้ผมน่าจะสู้ได้ชิวๆนะตอนนี้ผมจับตาดูเซรีนะครับอุ้ยโอ้โหหายเลยเมื่อกี้ผมดูอยู่เรียบร้อยโอ้โหโอ้โหแม่งจบไปยังวะ <laughs> ลูเดียสมันยังไม่ได้โชว์ของเลยอ่ะไออันนี้ง่ายเกิน อาจจะเป็นเพราะลีกผมมันยังต่ำๆด้วยแหละนะครับเลยไม่ใช่ไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจอต่อนะครับประมาณนี้อุ้ยอันนี้ไว้ก่อนเลย อุ้ยโอ้โหแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดิอันนี้ผมขอตัดคลิปไปตอนที่ผมเคลียร์สู้กับตรงนี้เสร็จเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรให้โชว์ของเนาะ โอเคเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นเป็นเงินสาม โอ้โห อุ้ย power โอ้โหเกียร์ดีซะด้วยไม่เป็นไรครับเราสู้ครับเราสู้อย่าไปหยองครับเราไม่หวั่นเราสู้แน่นอนครับไปเลย let's go ถ้าเรามาแพ้ถ้าเรามาแพ้สามตัวนี้ผมผมบอกเลยว่าต้องพิจารณาทีมตัวเองใหม่แน่นอนครับโอเคตอนนี้คือผมโฟกัสเซลลี่อยู่นะครับไอ้เหี้ยเซลลี่กูยิ่งยังไงอะ อุ้ยโอ้โหทำไมทำไมมันวืดบ่อยจังวะมันไม่โดนเซลลี่ผมเลยนะดูดิเซลลี่ผมยังไม่ตายเลยนะครับโอ้โห ไอ้เหี้ย power ตีไม่ตีไม่โดนอ่ะมันแบบมันมันพลาดรัวๆเลยโอ้โหนี่เรียบร้อยเกียร์ติ่มก็งี้แหละไม่ใส่เซ็ตไม่ใส่เซ็ตหลบ skill ด้วยเรียบร้อยครับโอ้โหคนนี้ไม่ต่อเลยคนนี้ไม่ต่อเลยนะครับใส่ฟรีดีวะคนนี้ ไปครับหาคู่ต่อสู้กันต่ออุ้ยอันนี้ชิลครับชิลเลยแต่ว่าผมขอข้ามไปตอนสู้เสร็จเลยละกัน เรียบร้อยครับป้าย legend โดนตบเป็นที่เรียบร้อยครับเจอตัวติ่มนะฮะ อุ้ยอันนี้ไม่ไม่ไหวไม่ไหวตึงเกินตึงเกิน อือหือมีกระปะโอ้โห ไหวกลัวเลยอันนี้กลัวจริง ไอ้เหี้ย ไม่ไหวว่ะผมผมมั่นใจว่าไม่ไหวแน่นอนครับเจออย่างงี้ ปึ๊บอ่าโอ้ยอันนี้รีทิ้งเลยปึ๊บอันนี้อันนี้อันนี้รีทิ้งเหมือนกัน ปับ โอ้โหเฮ้ยโอ้โหม็อบเกียร์กากอีก เฮ้ยอันนี้สู้ง่ายนะไทจิเวลหนึ่งแล้วก็ฟรีเลนเวลหนึ่งอีกนะครับก็ผมขอข้ามไปตอนที่ผมสู้เสร็จเลยแล้วกันนะครับอันนี้น่าจะไม่มีอะไรมากเนาะชนะแน่นอน โอเคนะครับก็ชนะแบบไม่ยากเย็นนะสำหรับ ไอ ดี นะโอเคคนนมหมดแล้วนะครับเจอตอแค่ไม่กี่ตัวเองอะโอ้โหบอกอันจริงๆคือไม่ตึงเลยนะครับก็เซลลี่ของผมเนี่ยบอกเลยว่าโชว์ของได้ดีมากๆนะครับในสองเกมที่แบบเจอตึงๆนะคือแทบไม่ตายเลยนะครับแถมโดน power ที่แบบเกียร์แน่นๆคือไม่ตายเลยครับพลาดแบบ power แม่งตีวืดอย่างบ่อยอ่ะเออโอเคนะครับผมว่าผมอาจจะต้องมาแก้เกียร์ให้มันหน่อยนะครับคือผม อ่านี่ไงผมว่าจะลองเปลี่ยนเกียร์เป็นอันนี้ดูนะครับสำหรับเป็นอาวุธเป็นเจ้าหญิงหนามนะอาวุธเจ้าหญิงหนามนั่นแหละนะครับว่ามันจะดีกว่าหรือเปล่าผมแต่ผมมองว่าดีแน่นอนนะเพราะว่ามีติดคีนะครับประมาณนี้แต่ว่าอาจจะต้องแลกกับความบางแล้วก็ความต้าน skill ออกนะแต่ว่าค่อยมาแก้ที่หลังแล้วกันนะครับโอเคนะครับก่อนที่เราจะจากกันก็มาขอสุ่ม หาแสงหน่อยแล้วกันนะครับมีงบอยู่ร้อยเพชรนะสุ่มได้สองโลนะครับมาดูกันว่าเราจะได้อะไรคือผมได้ตัวไหนก็คุ้มนะแต่ที่ไม่ใช่พวกตัวที่แบบมันตก meta ติ่มๆไปเลยนะครับคือตัวไหนก็ได้จริงๆได้อนุบิสหรือบาล็อกมาก็ได้นะครับจะทำให้ทีมผมเนี่ยเก่งมากๆนะไปเลยครับ let's go ห้าสิบเพชรแรก ปึ้งโอ้โหแมวกวักกูท่อเลยไปครับไปกันต่อครับน้องไม่อยู่แค่นี้ ปึ้งโอ้ยแมวกวักไอ้ห่าเอ้ยกูแทบช็อกกูแทบช็อกโอเคแลกก่อนแลกก่อนแลกก่อนผมไม่ไหวว่ะโอ้โหไปครับตัวสุดท้ายของผม ไปครับห้าตัวในรังเพลิงได้อะไร ปึ้งโอ้โห ปุโรหิตเลิกเลิกครับเลิกเลิกเลยเลิกเลยเลิกเลยโอเคนะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่มารับชมคลิปในวันนี้นะก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามให้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับไว้เจอกันครับ